ถ้าคุณมีปัญหาท้องผูกหยุดกิน ห้า สิ่งนี้ ครูบุตรค่ะ โค้ชสุขภาพด้านลำไส้ เจ้าตำรับ Food Combination แห่งเมืองไทย เจ้าของเพจ Healthy Living by บุตรค่ะ อย่างแรกขนมปังค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขัดสีหรือโฮลวีตนะคะ ทั้งคู่เนี่ยนะคะ มีส่วนผสมของกลูเตนเป็นของผ่านกระบวนการย่อยยากค่ะ สองค่ะ ก็คือกาแฟค่ะ คนจำนวนเยอะมากที่มีความเครียดอยู่ และยิ่งทานกาแฟก็ยิ่งทำให้เครียด พอเครียดก็จะท้องผูกค่ะ สาม นมวัวค่ะ คนไทยส่วนมากจะแพ้นมวัวนะคะ เราทานของที่เราแพ้ไม่ย่อยก็ท้องผูกค่ะ สี่ โปรตีนเกษตรค่ะ หลายคนที่เป็นมังสวิรัติและหันมาทานโปรตีน แต่กลับไปทานโปรตีนเกษตร ซึ่งเป็นของผ่านกระบวนการแล้วก็มีกลูเตนด้วย ย่อยยากมากๆเลยนะคะ ห้า ถั่วเหลืองที่ยังไม่ผ่านการหมักค่ะ ถั่วเหลืองเป็น ท็อป สิบ GMO นะคะ แล้วก็ถั่วเหลืองที่ยังไม่ผ่านการหมักเนี่ยมี anti-nutrients นะคะ ที่เกาะอยู่ที่ผิวของถั่วเหลือง ย่อยยากมาก ถ้าจะทานถั่วเหลืองให้ทานถั่วเหลืองที่ผ่านการหมักแล้ว เช่น เทมเป้ นัตโตะ มิโซะค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ฟังอยู่นะคะ และมีปัญหาท้องผูก คุณคิดว่าอะไรที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่ทำให้คุณท้องผูกคะ ลองคอมเมนต์แชร์กันมาค่ะ ถ้าชอบนะคะ บุตรฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ติดตาม Healthy Living by บุตรค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย